ขอโทษครับ ข้างหน้าจอดได้อยู่บ่ครับ
จ้า บ่ได้ค่ะ
เอาข้างหน้าคือจอดได้ซั่นน่ะ
เขาบ่ได้ถามค่ะ
ยังอีก
ไข่ลำไยกับกาแฟเพิ่นก็ว่าแซ่บแซ่บ
ให้ลำไยเป็นพ่วงแนวนี้เลย
ไข่ลำไยกับกาแฟ โอ้ย พี่น้องเอ้ยจักแม่นเพิ่นซื้อมาหยังดอกหมากอันนี้ในหลายคักยามใดสิได้กินนี่พี่น้อง แกะในออกก่อน โอ้ยเนาะยามใดสิได้กินเนาะพี่น้องหมากอีหยังก่อนนี่ในคือหลายแท้แก้วมังกรติบ่โอ้ยบ่ได้กินง่ายดอกพี่น้อง พี่น้องซื้อขนมมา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 กินขนมนำกันพี่น้อง แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งก่อนพี่น้อง เพิ่นว่าหกสิบเก้ากรัมเพิ่นว่าป้ามันสิแม่นบ่พี่น้อง เปิดเบิ่งแล้วได้นี่ มันบ่คือนะใส่เบิ่งล่ะหกสิบเก้ากรัมอีหลีบ่เบิ่งสิกำใหญ่หรือกำน้อยเอากำส่ำนี้ก็ได้เนาะเอาหนึ่งกำอ้ายพี่น้องเอ้ยสองกำเอาสามกำเนี่ยได้สามกำสามกำกว่าๆสี่กำนี่ล่ะพี่น้องเอ้าเอามัน มันบ่พอหกสิบเก้ากรัมเลยพี่น้อง โอ้ยถืกตั๋วคักแล้วล่ะพี่น้องเอ้ยเอามากินซ้ำนี่ก็กินพี่น้องมามามากินร่วมกันค่ะ พี่น้อง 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 เมื่อนั้นว่าคิดนำเงิน มีคอมเมนต์เพิ่นบอกว่าให้เอิ้นเอาเงิน ให้เอิ้นใส่หม้อนึ่งเด้อว่าซั่นให้เอิ้นเอาเงินกลับมา ให้เอิ้นใส่หม้อนึ่งอันเดี๋ยวสิลองเบิ่งพี่น้อง
หืม
มีหยังสิคุยนำนะ
มีไหนๆก็จะเลิกกันแล้วก็มีเรื่องจะสารภาพ
อืม ว่า
ตะกี้อยู่นำกันก็เคยนอกใจอยู่อืม
เรื่องแค่นี้
แม่น
เจ้าฮู้หยังบ่เจ้าเห็นหน้าลูกเจ้าสองคนบ่
นั่นล่ะ เออว่าจั่งใด
มีผู้ใดหน้าคือเจ้าบ่
ลูกสองคน มีผู้ใดหน้าคือพี่บ่
แม่นพี่น้องเอ้ย แต่ละมื้อแต่ละเว็นนี่บ่ได้ใช้ชีวิตให้ถูกใจผู้ใดดอก แต่ใช้ชีวิตให้ถูกใจเจ้าของก็ยังยากอยู่
อิหยัง เอ้า ใส่ว่าไปหาหมอคือมาไวแท้
ก็นี่ล่ะไปหาหมอไปฮอดปั๊บหมอก็ถามว่าน้ำหนักเท่าไหร่
เออ
ส่วนสูงเท่าไหร่
เออ
ทางนี้ก็ตอบว่าบ่ฮู้ค่ะ
เออ
บ่ฮู้ค่ะ คุณหมอ
โอ้
หมอก็เลยว่า ไปวัดมาก่อน ไปวัดมาก่อนว่าซั่นก็เลยได้กลับมาไปพี่พาไปวัดจักคราวหน่อยปะ
อืม ไปวัดมาก่อนบ่แม่นมันคนละวัดละบ่หือ
จักเด้ พี่น้องพี่น้องอย่าฟ้าวเลื่อนผ่านพี่น้องอย่าฟ้าวเลื่อนผ่าน มากินกาแฟนำกันก่อน เพิ่นว่ากินกาแฟกับพายข้าวโพดแซ่บว่าซั่นใส่เบิ่งอืม